มึงบ่เดา มึงบ่เดากู กูสิเดามึงเอง มึงบ่เดากู กูสิเดามึงเอง
สวยมึงเป็นแม่ญิง อีสวย
บอกข้าวจ้าวเจ้าเนาะ
กูใจหายนะ มึงบ่เดากู กูสิเดามึงเอง มึงเดากูดู
โอ้ย กูเบื่อเมียคัก ไปไกลๆ กูดู เอาแล้วที่นอนมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ที่นอน ที่นอน
ข้าวจ้าว เจ้าผิดอะไรอ่ะ ทำไมต้องมาลงที่เจ้าด้วยอ่ะ พ่อกับแม่ตีกันอีกแล้วอ่ะ ตีกันอยู่ได้อ่ะ โอ๊ย พ่อกับแม่อย่าตีกัน พ่ออย่าตีกับแม่ แม่อย่าตีกับพ่อ พ่ออย่าตีกับแม่ แม่อย่าตีกับพ่อ พ่อตีแม่เลย แม่ตีพ่อทำไมอ่ะ
โอ๊ย
มึงนี่บ่ซ้ำเศร้ากู มึงไปไหนมานี่ก่อน
ไปด้วยสิ
มึงก็บ่ซ้ำเศร้า
พ่อกับแม่ พ่อกับแม่อย่าตีกัน พ่อหยุด พ่อ พ่อหยุด พ่อ พ่อหยุด
หยุดแม่มันหยัง กูบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ กูทันได้เฮ็ดอยู่ มีแต่แม่มึงจนน่ะ กูตัวแล่นหนี ไปละกู แล่นละกูจั่นตัวบัดนี้
พ่อรอด้วยอ่ะ พ่อไปแล้วอ่ะ พ่อไปไหนอ่ะ พ่อ พ่อไปไหนอ่ะ
ผัวเหียเลยบัดนี้ เงียบกิ๊บ
อย่ามากวนสู อย่ามายุ่งกับกู กูอยู่ซื่อๆ ของกูแหละ
ผัวจ๋ามาซ้ำแน่
สูก็อย่าเฮ็ดจังซี่ ไม่ได้อย่ากวน ไปบอกกันดีๆ ลูก มึงเบิ่งแม่มึงดูนะ โพดโพละ กูสิใจหายเด้
เออ มึงบ่ซ้ำเศร้าเนาะ
พ่อ พ่อกลับเข้าไปในบ้านเถอะ
เข้าไปในบ้านก็กวนกูอีก มาเร็วๆ ทุกตัว สูจะไปยืนนั่งจ้องกันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ มา ไปแล้วกูแล่นนะ วัดนี่ อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่ง โอ้ย
ไปแล้วผัวไปอีกแล้ว
พ่อมาแล้ว พาพ่อมาแล้ว พ่อเข้ามาเลย ไม่เป็นไรหรอกพ่อ พ่อเข้ามาเลยอ่ะ พ่อ พ่อเข้ามาเลยอ่ะ พ่อเข้ามาสิ
อย่ามาใกล้กู อย่ามาอ่อนอัวเลย บ่ต้องมาแนมหน้าเลย อีอ้วน มึงคือกันล่ะ บักปอบ บักลูกทรยศ
เอา พ่อทำไมพูดอย่างเงี้ย ผมก็ช่วยพ่อเต็มที่นะ
ซอยแม่ยังขาบคอกูอยู่ เจ้ามาหาพ่อมา ไม่มีใครอยู่ นั่น เห็นปะ
โอ้ย ผัวคือรังเกียจว่ะ จอบตัวปะนี่ กูนั่งจอบผัวอยู่ตัว
ผมก็นั่งจอบเหมือนกันน่ะ
กูก็จอบสูคือกันมานี่ มาไหนสูสิเศร้านั่น เล่นกูอีก กูไปแล้วบัดนี้ หยุด โอ๊ย โอ๊ย คาบหางกูอีกแล้ว
มานี่ก่อน ผัวจ๋าอย่าพาไป ผัวจ๋าอย่าพาไป ผัวจ๋า
พ่อกับแม่อย่าตีกัน พ่อกับแม่อย่าตีกันอ่ะ พ่อกับแม่อย่าตีกัน
มึงหยุดก่อนเลย อยู่ซื่อๆ อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ อย่าขยับ
โอ้ย สุดจะเป็นหยังกับกูนี่ โอ๊ย โอ้ย โอ้ย ผากจอตาปึงเอ้ย สามตัวเลย เอาเข้าไป มานี่ สูอย่ามาเฮ็ดกูได้บ่ โอ้ย พอแล้วลูก พอแล้ว สงสารข้าวจ้าวมา สงสารข้าวจ้าว ไป เข้าไปกันในบ้านดีกว่าเว้ย เร็วๆ เข้ามาบ้านเร็ว เข้ามาบ้านเร็วลูก บอกข้าวจ้าวแล้วตัวมันมึงรู้น่ะ ถือแกล้งอยู่น่ะ
เขาสวยคุณเกิน
เบิ่งเอากัดสองหัว
เฮ้ย ข้าวจ้าว เอามึงเข้ามาซอยอยู่บอกข้าวจ้าวมันเจ็บ
หูหูไอ้บ้า เฮ้ย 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 กัดแห้งนี่นะ กัดบอกข้าวจ้าวนะ เฮ้ย
จาก
บอกข้าวจ้าวมันบ่กัดไผเด้ เอาไปเอามาเริ่มแรงขึ้นแล้ว
ข้าวจ้าวมันเป็นจ่าฝูงมัน
มึงอะมาแย่งหมา นั่นมันเจ็บ บอกข้าวจ้าวมันเจ็บตีเลย เฮ้ย ลูกมึงคือกันนี่ กูสิแบนซ่องมึงอยู่นี่ อย่านะ อย่านะ หยุด พอแล้ว สำผัวบ่
หยุด หยุด มาคนนี้ หยุด หยุด หยุด
ซอยกูนะเก่ง
หยุด
มึงอย่าว่างเด้อ
หยุด
ว่างกูตายแท้
ข้าวจ้าวอ่ะ
กันว่างกูตายแท้ๆ เด้อ
หยุด
มึงคือบ่ซอยกูแบ่ง อย่า
อย่าทำ ข้าวเหนียวอย่าทำ
ว่างกูตาย เฮ้ย เอามันไว้ในบ้าน มันเปิดประตูบ่เป็นซุ่มนี่ เออ มันเปิดประตูซุ่มเป็น หยุด
ปิด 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 ปิด
เออ ปลอดภัยละไป ลงไป
มึง
เฮ้ย ชีวิตกูนี่ เบิดสภาพเลยจ่าฝูง ขอบคุณหลายๆ เด้อ บักอ้วน ที่ซอยไว้ เก่ง
มึงเป็นจ่าฝูง มึงก็บ่สู้เขาบัก
สู้บ่ได้แล้ว ก็บ่ได้กิน บอกว่าจะเก่งกับเมีย ใจกับขาด
หูกับเมียบ่มึงนี่
มึงก็ถ่ายแต่คลิปบักอันนี้ บ่ซอยกูบักแคว
เปียกเบิดละเอียด
เต้า เต้ามาอยู่กับพ่อมา ปลอดภัยแล้วลูกเขาเข้าไม่ได้ละ ไม่ต้องกลัวเนาะ นะเต้าเนาะ เต้า เกลียดอยู่บ่ต้องมาเอิ้น ง่ายจะเข้ามาบ่อยากสักตัวนะ บุย เฮ้ย เมื่อย